ส่องไฟให้ ข้างในยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เนาะ
ตัวตัวมันใหญ่อยู่
ตัวนี้เป็นส่วนหัว ดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ไม่ไหม้ หรือไม่ไหม้
ได้สวยงามอลังการ
นี่แต่นี้จะได้กินละ
หรือว่าลูลา สุกแล้ว เอาหางเข้ามาก่อนหางให้โดนแดดโดนไฟ
มันต้องแบบหน้าหนาวจัดๆเนอะเรามานั่งทำกินกัน มันจะได้อีกบรรยากาศ ทำกินไปด้วยอุ่นๆ ทางบ้านเริ่มเปิดเพลงแล้ว
แล้วก็ฟังอยู่ก่อน
จะมีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาลง YouTube ติดลิขสิทธิ์อีก อู้เนื้อ
คัดพรีเมียมมาให้แล้วเนี่ย ได้มาสามตัว
สวยสวย
ได้จอนี้มา เออ
หักคอเลย เออเนี่ยเอาคอมาไว้อีกฝั่งนึงเออ นั่นแหละ คอหักไปแล้วปลา <laughs> ทำไปทำมา เราไม่เอาสวยงามครับ เราเอากินอิ่ม
โอ้ยสุกแล้วนี่ต้อมพอแล้ว
โอ้ สุดยอด
ปล่อยแห้งเลยเด้อ
กินได้แล้วมั้งอาจารย์ไป
ได้แล้ว
ลุย ดูเนื้อร้อนๆจากเตา <laughs> มือสั่นมือสั่น <laughs>
ดิน ค้าแม่งไว้เนี่ย
เดี๋ยวให้มันอุ่นก่อนค่อยดึงออก
ลงดินนี่บันเทิงเลยนะ
ลงดินก็สลัดสลัด
อ่ะ ของฝากจากบ่อปลา
แจ่ม
เจอกันแม่นอนนะ นี่ เดี๋ยวขอนายพราน
วันนี้เราสนับสนุนโดยน้ำจิ้ม สุกี้
ตาแม่ระเบิดขวด
อืม
ชิบชิบ อืม ได้
สุดยอดเนื้อปลา
ลองเย็นเนี่ยต่อ
อืม
ไฟเลี้ยวคนละข้าง
หัว
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวกินไฟเลี้ยวมาดิ มันเป็นเคส เคสขยอก
เคล็ดขัดยอก อืม
เนี่ย
อืมน้ำจิ้มมันสุดยอดจริงๆยอมเลย
อันนี้ไม่ใช่ผักนะ
<laughs> ใบตอง
เขียวผม
โมโหใบตอง ทำกินไม่ทันใจ อ้าปากค้างเลยนะ